นี่คือแมตช์ที่2สำหรับตรงนั้นฮะ คุณก็จะเจอกับแมตช์ ของรอบแรกนะครับ ถ้าคุณกดเข้าไป นะครับแต่ตอนนี้ครับอันนี้เป็นแมตช์ที่2นะครับ รอบแรกจะมีอยู่ด้วยกัน4แมตช์นะครับ และนี่คือแมตช์ที่2คู่นี้เจอแบบกฎกติกาแบบปกติครับ normal สติงครับออกมาแล้วครับวันนี้เจอกับเจฟฮาร์ดี้ครับใน King of the Ring เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาข้าม การเปิดตัว เป็นไงฮะ เอาครับเจฟฮาร์ดี้กำลังจะออกมาแล้วครับ คู่นี้แพ้ชนะอยู่การจับกฎปกติครับธรรมดา basic
One half of Team Extreme! The charismatic Enigma about to grace the WWE Universe with his presence.
เหลืออีก 2คู่ถัดไปนี่ เมื่อกี้ไปแอบดูกฎกติกามาแล้ว <laughs> จะมีคู่ต่อไปนี่ก็จะเป็นแมตช์ แบบกดที่ไหนก็ได้นะครับใช้อาวุธยังไงก็ได้ครับแล้วก็ส่วนคู่สุดท้ายก็จะเป็นแมตช์ table match นะครับ ซึ่งคู่นี้ เรามาดูกันครับถ้าวัดกันด้วยฝีมือนี่ใครจะเป็นผู้ชนะครับวันนี้ทาหน้ามาทั้งคู่ครับทั้งเจฟและสติงครับ รอดูนะครับว่า เจฟกับสติงใครจะเป็นผู้ชนะและเข้ารอบต่อไป สติงพร้อมแล้วเจฟฮาร์ดี้ก็พร้อมครับ โอ้โห เป็น normal match ที่อ้าวมีเวลาเฉยเลยน่าจะ มี Iron Man เข้ามาเกี่ยวด้วยครับ แต่มันเขียนบอกว่า normal นะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็น Iron Man หรือเปล่าน่าจะเป็น normal match แต่ว่า มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง โอเคครับ15 นาทีหลังจากนี้เราจะได้เห็นอะไรเจ๋งๆแน่นอนครับ เจฟฮาร์ดี้ศอกอาจปั๊มด้วย clothesline ครับ เจฟฮาร์ดี้นี่สดกว่าอยู่แล้วครับ นี่ผลักไปครับโดยสติง สติงเข้ามา clothesline ไปเลยหนึ่งที เจฟล่วงไปอย่างนี้เข้ามาเจอกระตุกคอโดยเจฟฮาร์ดี้เจฟฮาร์ดี้ขวางลำตัวครับแล้วกดเลย กรรมการนับหนึ่งได้หนึ่งเดียวแต่เสี่ยวได้ทั้งคืนนะคะเตะไปหนึ่งทีไม่ได้ค่ะทางนี้ จับยกเลยครับสติง หักขาของเจฟฮาร์ดี้ครับ กระทืบครับและเล่นงานเจฟต่อไปครับ ทางนี้เล่นงาน submission ครับเป็นท่าหักคอครับ มายังไงเจฟไม่ยอมครับไม่ยอม เจฟอาจไปหนึ่งทีอาจสองทีทุบไปไม่โดนแหมทุบลมนะสิเจฟ ลากมาครับเจฟเจฟบิดคอมาแล้วเอาศอกครับอาจไปที่หัวของสติงครับ ลากมาต่อครับเจฟ บิดคอมายังไง side headlock ครับให้ดมจักแร้นิดหน่อยฮะเจฟมาดิ มาสติงว่าไงสติงจะยอมไหมฮะ เจอ side headlock ดอกนี้เข้าไป
After many lost hope, the last bastion of WCW emerged from the dark at Survivor Series and confronted Triple H.
Side headlock ครับโดยเจฟฮาร์ดี้ ฮะ สติง ไม่ยอมครับสติง side headlock กลับคืนเลยครับนี่ครับปล่อยมาเจอเตะเลยเอ้า เจฟบอกมานี่ไม่น่าปล่อยเลยไอ้แกมาเนี่ย เล่นงานสติงต่อครับเอาเชือกครับ กระเด้งใส่ครับ กดครับ
Sting's looking for all the glory here.
ง่ายๆฮะกด
And Sting with a kick out.
1ไม่ได้ครับได้1เดียว ครับ
Not yet.
เจฟใจร้อนไปนิด ครับเตะ
He's making a statement here with this attack.
ไปเอ้าหลบได้สติงบอกว่าอยู่นี่จ้ะจับเหวี่ยงอัด
And Sting slips out of harm's way.
turnbuckle ตามมาปามด้วย clothesline ครับ
Oh, what a clothesline. Forcefully delivered.
clothesline อย่างหนักหน่วงเจฟนี่มึนตึงๆเลยอ่ะนี่จับเหวี่ยงไปอัด
Oh, nasty impact.
turnbuckle อีก
Sting is in position.
ปั๊มมา
You gotta believe this one's over.
ปั๊มไม่ โดนครับเจฟบอกนี่อยู่นี่เว้ย
He is rolling.
อัดเข้าไปเตะไปหนึ่งทีแล้ว Twist of Fate เข้าไปโอ้โห
Now that's how you make a statement.
เรียบร้อยครับจังหวะนี้เจฟ
Going all the way up.
ฮาร์ดี้บอก
For years, Sting was the lone soldier from here he goes.
งั้นปิดบัญชีดีกว่าครับ Swanton Bomb แน่นอนครับ Swanton Bomb เรียบร้อยครับ แล้วกดเลยกรรมการนับ1 2 และ 3 ยัง
Oh,
ครับโอ้โห
it takes more to make an icon fall to a 3 count.
สติงทนได้ครับ โอ้โหทน Swanton Bomb ของเจฟฮาร์ดี้ได้ครับ ทางนี้สติงช็อต clothesline เลยครับ
Sting slips out of harm's way.
สติงเอาแล้วครับเอาจริงแล้วนี่
Sting's WWE arrival, Michael.
สติงบอกโกรธแล้วนะจ๊ะ
Fans were clamoring to
อย่าให้เจ๊โกรธค่ะ clothesline 1 ที
clothesline. And he's got to capitalize now.
2 ทีครับ clothesline เข้ามา clothesline ครั้งที่
This is Sting's chance.
3 เจฟฮาร์ดี้มึนแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงนี้
Sting is making his move, stinging everything in sight right now, Michael.
ไ ปยืนอยู่ตรงนี้เข้ามาแหม
Beautiful technique.
splash ไม่
Got every ounce of that one.
โดน เจฟหลบ ได้เจฟล็อกคอสติงเลยครับล็อกไม่ได้สติงพลิกกลับ
This could be over. Boom, what impact. Again.
clothesline ซะเลยครับ
One of these competitors is eventually going to have to gain the upper hand,
เอาละ ครับสติง ขึ้นเชือกแล้วครับ
right? Putting it all on the line.
สติง ขึ้น เชือกแล้วเตรียมตัวจะทำอะไรเจฟครับ ว่าไงโอ้โหทิ้งมาแบบ ปั๊มตัว
Shoulders down, this could be it.
เลยกด 1
Sting possesses a rare combination of athleticism and strength, Corey.
2 ไม่ได้โอ้โหสติงกระโดดจากเชือก เส้นที่ 3เนี่ย
How many competitors do you know who can body slam
เล่นงานเจฟมาดิ ยังไม่ได้ครับเจฟทนได้ครับ
400-pound giants and also leap over the top rope?
เจฟหรือ สีเนี่ยทนได้จังเลย
Well, you won't hear me argue that claim.
ทางนี้เจฟไหล กระแทกเข้าไป
This is a guy who body slammed Vader
ฮาร์ ดี้ครับทำท่าฮาร์
and also cleared both sets of ropes in War Games.
ดี้กระทืบ ไปหนึ่งที
That shows an unbelievable range of ability.
มาเจฟทิ้ง ขาลงไปที่
And he gets the shoulder up.
แขนของสติงครับ
Nailed it. I'm not to expand on what I said about Sting.
ลากคอส ติงมาต่อครับเจฟ
The end may be near.
ปั๊มด้วย clothesline เอาแล้ว
Nasty impact.
ครับขบวนท่าแล้วฮะ
Looks like the end of the road for Sting. Sting got the
นี่ครับ Atomic Dog หนึ่งทีแล้ว
plan and executed it. Nobody controls the pace of a match
ทิ้ง ขาคู่ยังไม่พอ dropkick อัดหน้าสติงครับ
quite like this guy. Look out, there he goes.
เอาครับเจฟ บอก
Knocked right off his feet.
งานนี้โหนี่จะผ่านใกล้จะถึง5 นาทีแล้ว
Coming.
จัดการด้วย Twist of Fate ครับเรียบร้อยครับ
One is over.
เรียบร้อยครับกดไหมฮะกดด้วย กด
Can he do it here?
1 2 3 ครับ
There.
โอ้เรียบร้อยครับแต่แมตช์นี้เป็น Iron Man match เฉยเลยครับ
Stinging everything in sight right now, Michael.
ตอนแรก มัน เขียนว่า normal เนี่ยผมก็เข้าใจว่า normal อ้าวทางนี้โดนจับใส่ Tombstone Piledriver ครับ
Is that it?
ตอนนี้เท่ากับว่าเจฟได้
Is it over?
1-0 แล้วครับ
And Sting might have just secured the victory.
นับไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคะแนนมันไม่ได้ขึ้นบนจอฮะผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่โดน Tombstone ไปแล้วแล้วกด1
And here's a cover.
2 แล้ว 3 อ้าว1-1ครับ สรุปแล้วมันคือ Iron Man Match นะครับ ไม่ใช่ Normal นะครับ
Beautiful technique.
แหมมันโกหกเราซะแล้วครับโดนเราหลอก
Remain a factor in this match.
5 นาทีผ่านไปโดนมันหลอก
And at this point, you have to wonder if he can recover from this.
เอาว่าตอนนี้ทั้งคู่ 1-1 นะครับ
I'd never count this guy out. This could be it.
กด
Cover. And Sting powers his way out.
1ไม่ได้ครับ
Still too fresh.
เจ็บ
Bang!
หมาทางนี้เตะไม่โดนทางนี้สติงจะรวบไม่ได้เจอศอกเจอศอกอัดไปครับ
Jeff Hardy gets the reversal.
มึนอยู่ทางนี้ล็อกคอเลยครับโดยสติง สติงว่ายังไงสติงโอ้โดนผลักไปทางนี้เข้ามาสติงจับ front face lock ยกมา
Who knows what's going to happen? This match could go anywhere.
เป็น suplex เข้าไปครับ เจฟฮาร์ดี้โดน suplex ทีเดียวนี้แอนเลยครับ
Sting is scaling the ropes.
สติงขึ้นเชือกต่อครับเจฟฮาร์ดี้ยังเจ็บอยู่ โอ้เรียกได้ว่าแมตช์นี้ เราได้ดูกันยาวๆครับโอ้ทิ้งศอกมาไม่โดนครับ
Coming.
เจฟฮาร์ดี้หลบด้วยความเร็ว ลากคอสติงมาครับเอามาอัดกับ turnbuckle หนึ่ง
Sting has been busted open.
ที เล่นงานต่อครับจับเวียงอัดไปเอ้าเกิดอะไรขึ้นไฟดับ เอ้าสติงอยู่ข้างหลังครับ สติงอยู่ข้างหลังสติงบอกงั้นแกโดนจับเวียงโอ้โหสติง
To the floor.
ใช้พลังวิเศษหรือเปล่าครับสติง ไฟดับครับเมื่อกี้ โอ้โห มีอภินิหารครับนี่ ครับ
It's obvious right now that Sting is feeling the abuse that has been dealt out in this match so far.
เจอเตะ เข้าไป สติง ตามมาครับ ตาม เจฟมา
He may very well be on a dream streak right now, guys.
สติงเล่นงานเจฟด้วย neckbreaker เข้าไป
Yeah, but it'll only take one scorpion death drop to change the face of this match.
โอ้โห เอาครับเตรียมตัวครับส ติง
This is what makes him one of the best in the business.
จะ ใช้ท่าไม้ตาย ครับ จะใช้ท่าไม้ตายและเป็น
Neckbreaker.
Scorpion Deathlock ครับเรียบร้อยครับ
Uh-oh. Hit him with a scorpion death drop. That should do it.
Scorpion Deathlock แล้วกดเลยครับ
He goes for the cover.
กด 1
1,
2 โอ้
2, real close, too close for comfort.
เจฟฮาร์ดี้ ทน Scorpion Deathlock ได้ครับ แต่ทน Tombstone ของสติงไม่ได้ครับ โอ้เรียกได้ว่าสงสัย Tombstone คงแรงกว่าแน่นอนฮะ
Oh, and he reverses it.
แน่นอนครับ Tombstone มันเจ๋งกว่าครับทางนี้ตบไปไม่ได้เจอทุบ จัดการต่อครับจับเวียงอาร์เทอร์เมเกิลตามมาปั๊มครับ
Right in the back of the neck.
ทิ้งศอกเข้าไป
Elbow drop.
หนึ่งที
He's going for it all.
สติงขึ้นเชือกครับ ขึ้นเชือกต่อแล้ว
He's not going to like this.
ยังไงสติงกวักมือเรียกแล้ว Come on baby
Yeah, if he hits this, the match is over.
ลุกขึ้น มาพ่อหนุ่มผมยาว มาสติง clothesline ไม่ได้ครับเจอเจฟจับทุ่มมาเลยโห ตอนนี้ทั้งคู่ยัง1-1เท่ากันนะครับ อย่าลืมนะครับกด 1 2 มาไม่ได้ครับ
This is it. With all the damage done, you have to wonder how much more take.
โอ้ยัง ไม่ยอมครับ
When this guy's on,
สติง ลากคอมาครับเจฟเตะสติงไม่ยอมเจอ clothesline เข้าไป เรียกได้ว่าตอนนี้ ไม่มีใครนำใครครับ คือทั้งคู่นี่สูสีกันนะครับสูสีดูดีจะกเลยกันมากเลยนะครับ โอ้โห นี่ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับอีก7นาทีครับ 6 นาทีกว่าๆครับเกือบ7นาที โอ้หลังจากนี้คงจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์มา fuck ให้เราแน่นอนเตรียมตัวครับ Scorpion Death Drop ครับ จะได้ไหม Scorpion Death Drop เรียบร้อย
Death drop.
เรียบร้อยครับได้ไหมครับงานนี้กด 1 2 และ 3 ครับโอ้โหสติงครับเป็นฝ่ายนำแล้วครั้งนี้เจฟอัดไป1ทีแล้วต่อด้วย DDT โอ้สติงนี่มีเลือดนะฮะเลือดอาบแล้วครับแต่เจฟนี่ยังไม่มีเลือดอาบนะครับ
Pushed to the limit. I don't think this is how he envisioned this match going here tonight.
โอ้โห เลือดเต็ม หน้าสติงเลยครับ หางนี้สติงเจอ
Surprise reversal from Jeff Hardy.
นี่ครับ กระตุกคอเข้าไปเตะไป1ทีไม่ยอมครับสติง
Counter here.
สติงจับใส่เลยครับ Boston Crab แต่ไม่ได้ครับเจฟจับเชือกไว้ สติงเล่นงานต่อครับเล่นงานขาของเจฟฮาร์ดี้ครับ โอ้โห ทางนี้ สติงลากคอเจฟมายังไงต่อครับจับเจฟยกมาแน่นอนครับ Tombstone Piledriver ครับเรียบร้อยครับ
It looked like Sting had nothing left.
โอ้โหสติง จะกดไหมครับไม่กดครับเจฟไม่ยอมแล้วครับจังหวะนี้ เวลาเหลือน้อยลงแล้วครับเจฟฮาร์ดี้บอกอย่างนี้โดนจับยกมา face first เข้าไปครับ ลากคอสติงมาสติงอัดเข้าไปครับไม่ยอมเหมือนกันสติงต่อยหน้าและต่อด้วย Scorpion Death Drop เรียบร้อยครับ
Death drop.
โอ้โหเรียบร้อยครับงานนี้กรรมการนับเลยครับกด1 2และ ยังครับ
Jeff Hardy just
โอ้โหนึกว่าจะเป็น3-1แล้วครับตอนนี้ยังเป็น2-1อยู่ครับโดยสติงนะครับเป็นคนนำนะฮะ ฝั่งนี้สติงจะจับขาเจฟเจฟไม่ยอมครับทีไป ฝั่งนี้เจฟ เล่นงานสติงต่อไหมครับหักคอสติงครับโอ้คะแนนนี่ห่างกันแค่คะแนนเดียวครับตอนนี้ แค่เจฟนี่ถ้ากดสติงได้อีกรอบนี่ก็คือเสมอกันนะครับ แล้วก็มันจะตัดสินยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เรียบร้อยครับ Twist of Fate เข้าไปกรรมการนับเลยครับกด1 2แล้วเอา3ครับโอ้นึกว่าจะ ทนได้ครับแต่ทนไม่ได้ครับ
Differently at this stage to remain
แหมสติงนี่สงสัยแพ้ทางให้กับ Twist of Fate ครับเพราะว่าโดนไป
right now. He's really starting to look fatigued here, guys, and when that happens, your whole body starts to give out on you.
ครั้งแรกนี่ก็ ที่โดน จับกดนี่ ก็ แพ้เพราะ Twist of Fate นะครับ
He's going to need to be careful here.
ครั้งนี้โดน DDT เข้าไป
Is that he still appears to be in better condition than his opposition right now.
อ้าวลุก ขึ้นมาด้วยความเร็วสูง เอาครับสติง จับเหวี่ยงอัดให้มาเกิมตามมาปั๊มด้วย clothesline เจฟสิงใจจอร์ดขอนอนก่อนนะพี่กดโหนไม่ให้กดครับทิ้งศอกเข้าไปครับ กระทืบไปหนึ่งทีครับ เล่นงานขาต่อโอ้โหนี่ครับ
Over. This is what makes him so dangerous.
แค่ ขบวนท่าเดียวกันเป๊ะครับ เล่นงานแขนของเจฟครับ ทิ้งขาเข้าไป ทางนี้จับเจฟเวียงอัด turnbuckle ครับสติงมองหน้าเจฟเอ้าไม่ต้องมองหน้าแล้วเจฟบอกนี่เอ้าจะเล่นงานสติงต่อไม่ได้ครับสติงเอาคืนครับสติงจับเจฟเวียงอัด turnbuckle เข้าไปสติงเดินมาช้าๆแล้วต่อยหน้าเจฟด้วยความมึนเมานี่ครับเตะไปหนึ่งที เอาครับย้ำครับย้ำโดยการเอาส้นตีนครับอัดเข้าไปที่กลางอกของเจฟมาดิโอ้โห เจฟนี่เจ็บเลยครับจากเจฟเป็นเจ็บฮาร์ดี้ครับกด1ครับ2ไม่ได้ครับ เจฟทนได้ครับเจฟเป็นสีครับสีทนได้เจฟก็ทนได้ค่ะ มาแล้วครับ คนภาคเริ่มจะเป็นกระเทยแล้วครับอ่ะทางนี้ จับเวียงไปครับอัด turnbuckle ต่อครับสติง
Stinger splash.
ปั๊มนะครับ splash เข้าไป
No one does it better.
โอ้โห
Just when you thought he had nothing left.
ทางนี้ลากเจฟมาเจฟบอกไม่ต้องสปง splash แล้วทางนี้เจฟ crossbody เข้าไปแล้วกดกรรมการนับ1โอ้ได้หนึ่งเดียวแต่เสี่ยวได้ทั้งคืนนะคะทางนี้เล่นงานต่อ dropkick เข้าไปที่กลางหลังแต่ว่ามันเสียเจ็บหัวทางนี้ลากคอมาเตะไปหนึ่งทีไม่ยอมไม่หูจะใส่ Twist of Fate ไม่ได้ครับทางนี้สติงบอกโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับเพียง2นาทีกับครึ่งเท่านั้นนะครับทางนี้เข้ามาไม่ได้เจฟโดนสติงจับเวียงอัด turnbuckle สติงเดินมาช้าๆจับหลังเจฟแล้วก็ยกเจฟลุกขึ้นมาแล้วเอามาอัดกับ turnbuckle โอ้โหหน้าเจฟนี่เจ็บเลยครับ แต่สติงเลือดออกครับสติงก็เลยช้าหน่อยครับ มา โอ้เลือดนี่เต็มตาไปหมดเลยทางนี้สติงจับเจฟเวียงอัดไปก่อนครับค่อยๆเดินมาแบบช้าๆครับ เล่นงานเจฟครับนี่ครับต่อยเจฟครับล็อกคอแล้วต่อยครั้งนี้จะกอดเจฟบอกไม่ต้องกอดแกไม่ใช่เมียฉันนี่ทุบไปหนึ่งทีบิดคอกลับมาแล้วต่อด้วย side headlock ครับโอ้โหให้ดมจักรแลครับอยู่ดีไว้มาดีครับให้ดมจักรแลเล่นครับทางนี้สติงเอายังไงครับเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับตอนนี้ทั้งคู่ยัง 2-2 อยู่นะครับคะแนนนี่ยังเท่ากันนะครับ
On each competitor.
โอ้ทางนี้สติงเล่นงานต่อครับ side headlock คืนแล้วต่อยหน้าต่อยลำตัวทางนี้จะจับคอเจฟเจฟเตะเจฟเข้ามาเตะแล้วต่อด้วย Twist of Fate โอ้โหเรียบร้อยกรรมการนับ1 2 และ 3 ครับโอ้โหเจฟฮาร์ดี้นำแล้วครับตอนนี้เจฟฮาร์ดี้มีโอกาสที่จะชนะสูงมากครั้งนี้ทุบไปแล้วต่อด้วย Scorpion Deathlock โอ้โหสติงก็เล่นงานเจฟเหมือนกันครับโอ้โหสติงเอาไงครับรีบๆกดครับพักกดนี่เท่ากันเลยฮะจะเท่ากันหรือไม่จะเท่ากันหรือไม่กดหนึ่ง 2 และ 3 ครับตอนนี้3-3แล้วโอ้โหไวมากดราม่าจริงๆคู่นี้ทางนี้เจฟล็อกคอเลยครับล็อกคอไม่ให้ต่อยเลยฮะไม่ให้ต่อยเลยทางนี้เข้ามาจะต่อยไม่ได้ล็อกคออีกกอดแน่นเลยกอดแน่นเอาไงฮะโอ้โหคู่นี้มันจริงฮะทางนี้เจฟจับใส่โอ้โหนี่ครับ เลสวิกนะครับ
Going to the top.
อ่ะเจฟขึ้นเชือกแล้วแบบนี้เตรียมตัวแน่นอนครับ Swanton Bomb ได้ไหมเอ้าไม่ได้ครับสติงแมวลุกขึ้นมาแต่เจฟก็กระโดดทุ่มใส่เลยครับ โอ้โหตอนนี้ต่างฝ่ายต่างเจ็บครับเจฟก็เจ็บสติงก็เจ็บ ฝั่งนี้เจฟลากสติงมาฟาดด้วยนี่ครับ power bomb ครับ โอ้โห เอาครับเวลาเหลือน้อยครับอีกเพียง12 11วิแล้ว10ครับ9ครับ8และเป็น Swanton โอ้ Swanton หลุยเลยครับนี่ครับเอาละครับแบบนี้จั่วล้มแล้ว3 2กรรมการนับ1 3แหม่ไม่ได้ครับสติงบอกสเต็งเลยครับดิวฮะเสมอครับ โอ้โห อ้าวต้องสู้กันใหม่เหรอไม่ครับ พอก่อนมึงไม่ต้องสู้กันละมึงไม่ต้องสู้กันถ้ามันสู้กันแบบนี้ มันคงจบอีกยาวฮะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะให้มันไปตัดสินกัน ในแมตช์ normal แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ให้มันสู้ไอรอนแมนละ เดี๋ยวพักสักครู่นะครับ โอ้ยเหนื่อย โอ้โหสู้กันนานเหลือเกินเมื่อกี้เอาครับเรามาตัดสินกันอีกรอบครับคราวนี้ไม่ต้องมีคะแนนนะครับกรรมการบอกมาไหนๆก็สู้กันไม่จบใช่ไหมมาถึงเตะก่อนเลยครับสติง เอาหน้าเอาเจฟครับฟาดเข้าไปครับ เอาครับสติงบอกไม่รอช้าแล้วครับ เตรียมตัวครับจะใส่ท่าไม่ตายครับ และเป็นไม่ได้ครับเจฟไม่ยอมเจฟไม่ยอม เจฟอาจไปทางนี้เจฟบอกเอาเองโหเรียบร้อยครับ Scorpion Deathlock แล้วทางนี้เจฟไม่รอช้าครับขึ้นเชือกแล้วครับเจฟฮาร์ดี้เจฟฮาร์ดี้และยังไงต่อ Swanton Bomb เรียบร้อยครับเรียบร้อยเจฟเจฟเจฟยังไงจะกดไหมกดแล้วว่าไงกรรมการนับ1 2 3โอ้โหนึกว่าจะ3ครับโอ้โห โอ้โหนี่ต่อจากเมื่อกี้แหมมันยังทนกันได้ครับ ยังทนกันได้อ้าวทนได้ทนไปเจ๊บอกงั้นไม่ต้องทนละไม่ต้องทนละพี่ไม่มีลุยวิตตองครับครั้งนี้เตรียมตัวเรียบร้อยครับ Swanton Bomb แล้วกด1 2 3ไอ้สัตว์เอ้ยทำไมทนกันได้เหลือเกินเนี่ยโอ้โห ผมนี่ต้องอุทานเลยครับ โอ้โหปรับให้ค่าพลังทั้งคู่นี่
And Sting slips out of harm's way.
เหลือน้อยก็ จิ๊ดนิด มันก็ยังทนกันได้ครับ อ่ะทนได้ทนไปครั้งนี้สติงบอกอย่าอยู่เลยนี่กระทืบเข้าไปที่ท้องของเจฟ โอ้โหยังไม่จบครับคู่นี้กดหนึ่งไม่ได้เหมือนกัน
Well, looks like the Daredevil wants to take a few more spills.
ยังไง ยังไงครับทางนี้เจฟบอกนี่ครับตัดลำตัวเข้าไป เจฟฟันศอกเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
Yeah, he's not looking very good at this point, Cole.
อ้าวเจฟ โอ้โหนี่เจอทั้ง
He's making a statement here with this attack.
Scorpion Deathlock เข้าไป Swanton Bomb เข้าไปโอ้การตัดสินนี่สองคนนี้ดูเดือดเลือดพล่านเหลือเกินฮะ นี่ครับอ้าวทางนี้ไม่ยอมเหมือนกันครับสติงหันมาอยู่ข้างหลังและต่อด้วยยังโอ้โหนึกว่าจะใส่ Scorpion Deathlock แต่ไม่ใช่ครับสติง splash ก่อนครับ สติงบอกใจเย็นๆคนพากย์ใจเย็นๆทางนี้เตรียมตัวครับเตรียมตัวจับสายเลย Scorpion Deathlock เรียบร้อยครับเจ็บจบแน่นอนยังไงครับยังไงกรรมการนับ1 2 3เอายังกูเกือบหน้าแตกรอบสอง เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับทำให้เราเสียวไปถึงขนดากเลยครับเอาทางนี้อีกรอบครับสำหรับ Scorpion Deathlock ได้ไหมไม่ได้จะจับไม่ได้ครับเจฟตบเข้าไปนี่เจอต่อยทางนี้เจฟเตะขาเตะขาและเตะขาไปอีกโอ้โหโคตรมันเลยทางนี้เตะไม่ได้เจอ clothesline เข้าไป โอ้โห โคตรมันถามว่าเลือกสติงไปไหนเลือดสติงกรรมการมาเช็ดแล้วครับเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดออกครับ ทางนี้เตรียมตัวครับเตรียมตัวจะใส่เลยครับถ้าไม่ตาย Scorpion Deathlock เรียบร้อยเรียบร้อยเลยไหมเรียบร้อยเลยไหมเรียบร้อยเลยไหมกรรมการนับเร็วกด1 2ไม่ครับโอ้โห เรียกได้ว่าโอ้โหคู่นี้มันกว่าคู่แรกเยอะครับ นี่ผมหวังกับคู่แรกเยอะพอสมควรครับแต่เจอคู่นี้เข้ามานี่คู่นี้โคตรมันครับนี่ clothesline ไป
Looked like Sting had nothing left.
clothesline ครั้งที่ 3 โอ้เรียกได้ว่านี่ตอนเปิดแมตช์มานี่เฉยๆครับแต่ตอนนี้โคตรมันครับปั๊มเข้าไป
Does Jeff Hardy even know Sting is finding No one does it better.
มันค่อยๆบิ้วเราครับแมตช์นี้อ่ะทางนี้ล็อกคอเจฟเลยครับล็อกคอเจฟเลย
I don't think he's got it completely locked in.
ล็อกคอเจฟ ไปนั่นเลยยังไงเจฟจะยอมไหมฮะเจฟจะยอมไหมเจฟไม่ยอมเจฟพลิกกลับมาได้แล้วเจอต่อยทางนี้สติงต่อด้วย Scorpion Deathlock โอ้โห Scorpion Deathlock เข้าไป แล้วกดเลยครับสติงกด1 2 3ครับโอ้โหเรียบร้อยครับเราได้ผู้ชนะแล้วครับ
The win.
โอ้โหบอกเลยครับโคตรมันครับ
Action of that one. Here's another look.
โอ้โหนี่คู่นี้นี่ตอนแรกผมเชียร์เจฟนะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเชียร์เจฟฮาร์ดี้ คือ ผมไม่ได้ลำเอียงนะแต่ว่าผมเชียร์เฉยๆแต่ว่า ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าใครจะชนะเนี่ยลุ้นทั้งคู่เลย โคตรมันนะคนดูว่าไงครับคู่นี้ ใครเชียร์ใครบ้างนี่ใครเชียร์ใครไม่ผิดนะ เราต้องแสดงตัวครับ <laughs> แต่โคตรมันจริงฮะ มันมากครับ โอ้โห เอาว่าแมตช์นี้ครับสติงเอาชนะแล้วเข้ารอบไปได้ครับ แน่นอนครับรอบ2สติงเจอแบทแมนฮะแหม มันแน่นอน ไม่รู้ว่าจะมันหรือเปล่าแต่ คู่นี้มันสุดยอดครับ ให้คะแนนเท่าไหร่คุณดูว่าไงครับ ยังไงก็เม้นต์กันแล้วกันครับ คู่ต่อไปครับเป็นการเจอกันของถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นธานอสครับกับวูดดี้นะครับ เอาว่าเจอใหม่ใน คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ กด subscribe ไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่อยากดู ก็กดเข้าไปที่แฮชแท็กนะครับ ตอนนี้ณเวลานี้ที่อัพลงเนี่ย มี 2 แมตช์อยู่นะครับสำหรับ King of the Ring เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ